ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณ กำลังนำเสนอเรื่องปัจจัยการคือปฏิจจสมุปบาทในสายเกิด ที่ท่านเรียกว่าอนุโลม โดยทรงพิจารณาเห็นว่าเพราะวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีอายตนะ เพราะอายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยก็มีตัณหาตัณหาปัจจัยก็มีอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยก็มีภพเมื่อมีภพก็มีความเกิดในกำเนิดทั้งสี่ คือประเด็นของความเกิดเนี่ย ที่เรียกว่าชาติ มีการพูดการแสดงกันโดยวิธีการต่างๆ แต่ถ้าเราถามว่าในกรณีนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ายังไงทรงให้นิยามว่ายังไง ก็ทรงเน้นไปที่ความเกิดในกำเนิดทั้งสี่ คือเกิดในครรภ์เช่นมนุษย์เป็นต้นเกิดในไข่เช่นเป็ดไก่เป็นต้น เกิดในสิ่งสกปรกเช่นเชื้อโรคทั้งหลายเป็นต้น แล้วเกิดโดยผุดขึ้นที่เรียกว่าโอปปาติกะ เช่นพวกสุรกายเปรตสัตว์นรกเทวดาพวกพรหมทั้งหลาย ก็เกิดในกำเนิดเหล่านั้น ทีนี้พอมาถึงการเกิดเนี่ย มันก็เป็นผลของ กิเลสกรรมวิบาก ตรงนี้เวลาท่านแสดงในรูปของวัฏจักร คือจะหมุนวนกันอยู่ ท่านเรียกว่ากิเลสกรรมวิบาก เราเรียกแต่ละข้อเป็นวัฏฏะ กิเลสวัฏกรรมวัฏวิปากวัฏ ซึ่งข้อนี้เราคิดดูง่ายๆนะฮะ เช่นสมมติว่าเรามีความอยากกินอาหารอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปปรุงอาหารขึ้นมารับประทาน รู้สึกอร่อยอร่อยรู้สึกพอใจ ก็เก็บความรู้สึกอร่อยอร่อยความพอใจเหล่านั้นไว้ภายในจิต มันก็ก่อตัวเป็นกามธาตุคือเชื้อของความใคร่ ก็เป็นอาการกิเลสต่อมาเราก็อยากอีกอยากอีกก็ปรุงอีกปรุงอีกก็กินอีกกินอีกก็ยังติดใจอยู่ก็ปรุงหมุนวนกันอยู่เนี่ย อาหารชนิดเดียวเรากินเป็นร้อยๆครั้ง อาหารประจำถิ่นอาหารประจำชาติของชนเผ่าต่างๆในโลกเนี่ย เราเห็นเป็นกระบวนการของกิเลสกรรมวิบากที่มีความต่อเนื่อง แล้วพวกนี้มันก็ขยายไปในเรื่องอื่นๆอยู่ในวงจรเดียวกัน หมายความว่าเกิดความต้องการที่จะกระทำแล้วก็ทำลงไป แล้วได้เสวยผลแล้วพอใจในผลหรือบางทีเนี่ย ไม่พอใจในผลก็อาจจะทำอีกก็ได้ ดังนั้นตราบใดที่ยังมีวงจรตรงนี้อยู่ มันกลายเป็นกงล้อของสังสารวัฏ ที่นำไปสู่การหมุนวนไม่รู้จักจบสิ้น และระหว่างตรงนี้ทรงเปล่งเราเรียกว่าพุทธอุทาน พุทธอุทานนั้นเป็นลักษณะคำสอนประการหนึ่ง ก็มีประมาณเก้าสิบกว่าข้อ เราเรียกว่าพุทธอุทาน มันเกิดขึ้นจากโสมนัสญาณคือความรู้สึกเอิบอิ่มปีติในธรรม ที่ปรากฏภายในพระทัยของพระพุทธเจ้าและภายในจิตใจของพระอรหันต์หลังจาก ได้สัมผัสผลอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสัมผัสเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะเปล่งออกมาเป็นรูปของพุทธอุทาน เอ่อตรงนี้พึงเข้าใจว่า มันอยู่ในช่วงที่พระพุทธเจ้าทรง ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คือหลังจากได้ตรัสรู้ไม่นาน ก็เป็นการพิจารณาที่ต่อเนื่องมาภายใต้ต้นโพธิ์นะฮะตลอดระยะเจ็ดวัน ควายอนุโลมก็คือควายเกิด ทีนี้การเกิดเนี่ยพึงสังเกตว่าที่แสดงไว้ในมหาสักยโคตมสูตรที่ยกไว้ในวันก่อนเนี่ย ทรงพิจารณาก่อนที่จะตรัสรู้ เป็นการสาวไปจากสิ่งที่ปรากฏไปหาสิ่งที่ไม่ปรากฏ คือไม่หมายความก็สายไปจากสาวไปจากเนี่ย พวกอุปายาสโทมนัสทุกปริเวทะโสกะมรณะมีชรา มาจากไหนก็มาจากชาติก็สาวจากปลายไปหาโคนไปถึงอวิชชา อย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันเหมือนกับเราไปตัดเถาวัลย์นะ เราเจอเถาวัลย์ที่ปลายก็ได้เจอเถาวัลย์ที่โคนก็ได้เจอตรงกลางก็ได้ แล้วก็ตัด เวลาตัดมันก็ตัดที่โคนนะครับ เพราะว่าเป็นรากเหง้าของสิ่งเหล่านั้น แต่ในกระบวนการของปัจจัยการเนี่ยมันมี อวิชชากับสังขารเป็นเหตุเป็นเหตุในอดีต แล้วก็ทำหน้าที่สร้างขึ้นมาเป็นปฏิสนธิวิญญาณแล้วก็ เป็นเชื้ออยู่ในปฏิสนธิวิญญาณนั่นเองไม่ใช่เป็นเชื้ออยู่ในจิตนั่นเอง เพราะมีเชื้ออยู่เนี่ยเมื่อมาสัมผัสโลกมันก็เกิดตัณหาอุปาทานซึ่งก็เป็นอาการของอวิชชานั่นแหละ แล้วก็ให้เกิดภพขึ้นมาภพขึ้นมาก็ถ้าเป็นสังขารภพก็คือพวกสังขาร พวกบุญบาป มีความรู้สึกมีท่าทีต่อสิ่งที่เราสัมผัสทั้งหลายเราจะเห็นว่ามันก็เป็นเหตุให้คิดบุญ คิดเป็นบุญคิดเป็นบาปทำเป็นบุญทำเป็นบาปพูดเป็นบุญพูดเป็นบาป มันก็สะสมอยู่ภายในจิตใจของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็นำไปสู่ภพมันก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับตอนตอนข้างต้น เราเห็นว่าเป็นกิเลสกรรมวิบากเหมือนกัน แต่เป็นกิเลสกรรมวิบากในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันชาติในแต่ละขณะเนี่ยมันมีอาการของกิเลสกรรมวิบากอยู่ ทีนี้ก็ทรงเปล่งเป็นรูปพุทธอุทานว่า ในปฐมยามแห่งราตรีนะฮะทรงเปล่งว่า เมื่อได้แลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไปเพราะมารู้ธรรมพร้อมทั้งเหตุ คือความเพียรเพ่งเนี่ยมันก็ได้แก่การปฏิบัติไปตามหลักของอริยมรรค อริยมรรคทั้งแปดประการนั่นเอง คือศีลเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ พอประทับนั่งเจริญสมาธิ อาการทาง กายทางวาจาก็สงบมันก็เป็นศีล แล้วพอนั่งเข้าสมาธิมันก็เป็นสมาธิไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆก็จนได้บรรลุฌานอย่างที่บอกไว้ว่า ทรงทบทวนถึงรูปฌานอรูปฌานที่ได้ในสำนักอาจารย์ทั้งสองมาก่อน ก่อนที่จะเสด็จขึ้นไปประทับบนพระแท่นเนี่ย ภายใต้ต้นอัสสัตถพฤกษ์หรือต้นมหาโพธิ์ แล้วจากนั้นก็สภาพพระทัยของพระองค์เนี่ย บริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสเป็นจิตอ่อนพร้อมที่จะน้อมไปเพื่อรู้ ถึงสิ่งต่างๆก็เกิดพยานขึ้นตามลำดับดังกล่าว ทีนี้ที่จริงปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็พระองค์ก็ตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ แต่ว่านำมาพิจารณาทบทวนเขาเรียกว่า โดยอนุโลมปฏิโลมมือถอยหน้าถอยหลังได้ มันมีความชำนิชำนาญ เพราะเพียรเพ่งมันจึงเป็นทั้งสมถะแล้วก็วิปัสสนา แต่ว่าเมื่อขจัดความสงสัยทั้งปวงเนี่ย ถ้าเขาเรียกระดับระดับวิสุทธิ์เนี่ยเขาเรียกว่ากังขาวิตรณวิสุทธิ์ ความหมดจดแห่งญาณเป็นเครื่องข้ามพ้นความสงสัย เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็เริ่มต้นจากโสดาปัตติมรรคไปนะฮะคือขจัดความสงสัย ความสงสัยที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มีความสำคัญของพุทธบริษัทแล้วก็เป็นปัญหาคาใจ คาโลกอยู่ตลอดระยะเวลา คือความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ในไตรสิกขา ในเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ทั้งอดีตอนาคตและในกฎของปัจจัยการ แต่ละข้อนั้นนะ ต้องฟังลองสังเกตว่ามันที่จริงเป็นพวกเดียวกับอวิชชา เพราะความสงสัยก็คือโมหะอวิชชาก็คือโมหะ แต่วิชามันเป็นการไม่รู้ถึงอริยสัจทั้งสี่ประการ แล้วอดีตอนาคตทั้งอดีตอนาคตแล้วก็กฎของปัจจัยการคือกฎเนี้ยกฎปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันเป็นวงกลมที่หมุนหลุนเนื่องกันไปเรื่อยๆ เพราะการขจัดความสงสัยในพระรัตนตรัยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนเราก็คงจะไป บรรลุมรรคผลยังไม่ได้นะ แต่ว่าทำยังไงจะใช้หลักของโยนิโสมนสิการบ้างหลักของศรัทธาบ้าง โยนิโสมนสิการนั้นเป็นอาการของปัญญา ศรัทธาก็คือศรัทธา คือน้อมใจเชื่อในเรื่องของพระพุทธเจ้า อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นใน ระยะใกล้ๆนะ ท่านเมตตานำโทเขียนเรื่องพระพุทธเจ้าพระนิพพานด้วย พระโรคอะไร คือไม่ได้แสดงให้เห็นเรื่องความเคารพในพระพุทธเจ้าอยู่เลย แล้วไม่น่าจะเป็นพระด้วยนะ ถ้าเป็นพระแล้วก็ควรจะสึกไปด้วยคือถ้าเขียนหนังสืออย่างนี้ได้เนี่ย เพราะเราก็ไม่เคยพบว่าพระพูดโดยขาดสัมมาคารวะต่อพระพุทธเจ้าขนาดนี้ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเธอเคลือบแคลงสงสัยในพระพุทธคุณ ไม่มีศรัทธาเชื่อมั่นจริงๆ คือเรื่องพระพุทธคุณนั้นเป็นเรื่องที่เรายากยากที่จะอย่างรู้ได้ คือสติปัญญาเราในท่านเทียบเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้วก็ไปเทียบกับของพระสุเมนเนี่ยมันห่างไกลกันมาก บางส่วนใหญ่เราจึงต้องใช้ความเชื่อเอา แล้วก็จับความเชื่อที่พระพุทธเจ้าให้ได้ แล้วก็พิสูจน์ได้เห็นเรื่องความหนักแน่นมั่นคงภายในความเชื่อตรงนั้นระดับศีลธรรมจรรยา นั่นก็คืออะไร คือใครจะพบผู้มีศีล มีความพอใจสนใจใส่ใจที่จะพบท่านผู้มีศีล แล้วก็มองเห็นโทษของความตระหนี่ถี่เหนียวทั้งหลาย เพราะความตระหนี่นั้นเป็นอาการของโลภะด้วยโทสะด้วยนะฮะ ให้เราสังเกตว่าบางกรณีเราเสียดายของเราไม่ให้ก็แสดงว่ามันเป็นอาการของโลภะ บางครั้งเราไม่ชอบคนที่เราจะให้เราไม่ให้ก็แสดงว่าเป็นอาการของโทสะ แต่เมื่อพลังศรัทธามันเกิดเนี่ยมันจะไปขจัดความรู้สึกเหล่านั้นออกไป จะน้อยก็ลดลงไประดับหนึ่ง จนจิตใจนั้นพร้อมที่จะ ปฏิบัติตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นการลดโลภะโทสะลงไป คือถ้าเรามองถึงว่าผลตรงนี้มันมาจากศรัทธา ก็จะพบว่าพลังของศรัทธาได้ทำหน้าที่ขจัดความไม่เชื่อความเคลือบแคลงสงสัยความโลภแล้วก็ความโกรธออกไป ใจจึงขจัดมลทินคือความตระหนี่ออกไปได้ เราเห็นแสงสว่างรอบตัวรอบจิต แล้วก็ใคร่ที่จะฟังธรรมของสัตบุรุษ มีความพอใจใส่ใจ สัทธมังโสตุมิจฉติคือปรารถนาที่จะฟังซึ่งพระสัทธรรม เป็นการแสดงถึงการเพิ่มขึ้นของ ศรัทธาแล้วของปัญญา แต่ว่าในตอนต้นๆเราก็เริ่มที่ศรัทธา ทีนี้ถ้าเราเชื่อมั่นที่พระพุทธเจ้าได้ พระธรรมนั้นไปยึดโยงอยู่กับพระพุทธเจ้าเพราะเป็นผลตรงมาจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเราก็เชื่อมั่นในพระธรรม พระสงฆ์นั้นเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ศึกษาปฏิบัติแล้วก็สัมผัสผลแล้วก็เผยแผ่ แต่สัมผัสผลเป็นเรื่องเฉพาะตัวท่านนะฮะคือเราไม่รู้ แต่ว่าการศึกษาการปฏิบัติการเผยแผ่เนี่ยเป็นสิ่งที่คนอื่นก็สัมผัส ผลภารกิจของท่าน เป็นการพิสูจน์ว่าธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงนั้นเป็นสัจธรรม คือสามารถจะเปลี่ยนแปลงคน เราลองดูถึงว่าเอาในเมืองไทยเรานี่แหละไม่ต้องไปไกลหรอกว่าวัดใหญ่ๆอย่างวัดมหาธาตุวัดโพวัดอรุณวัดนครปฐมวัด พระพุทธบาทสระบุรีเนี่ย ก็เรียกวัดชั้นเอกอุ กษัตริย์สร้าง แต่สมภารเหล่านั้นลูกชนชั้นกันมาชีพลูกชาวนา และสามารถสร้างสรรค์พัฒนารักษาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้ นั่นก็แสดงว่าพระธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงคนได้ จะชนชั้นกันมาชีพขึ้นมาอยู่เป็นฐานะของปูชนียบุคคลเป็นที่เคารพสักการะ แม้ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชในบ้านเมืองเราสิบเก้าพระองค์นะฮะคือเราจะเห็นว่า เอาตั้งแต่รัตนโกสินทร์เนี่ยสิบเก้าพระองค์ ก็มีลูกของสามัญชนอยู่เยอะมากกว่าที่เป็นที่เป็นเจ้าขุนมุนนายที่เป็นเจ้านาย แต่ท่านเหล่านั้นก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่ในจุดที่เป็น พุทธบริษัทคารวสถาน คือเป็นที่เคารพสักการะของพุทธบริษัททั้งหลายได้ก็หมายความว่าธรรมะเนี่ย ปฏิบัติได้จริงแล้วมีผลประเสริฐจริง เป็นตัวอย่างที่ ชี้บุคคลเห็นได้ แล้วก็ไตรสิกขาที่จริงก็คือธรรมะ แต่ว่ากำหนดเอาไว้เป็นระบบในการศึกษาประพฤติปฏิบัติ ในการมองนั้นก็เอาเพียงแต่ว่า ไตรสิกขาก็คือกำจัดโลภโกรธหลง เราเห็นว่าศีลเน้นไปที่โลภ สมาธิเน้นไปที่โกรธแล้วก็ปัญญาเน้นไปที่หลง เราก็ขอเพียงแต่ว่าเดินเสด็จรอยยุคลบาทของพระองค์ โดยการพยายามพัฒนาปัญญาอย่างระดับที่เรียกว่ามีเหตุมีผลขึ้นไปอยู่ระดับมีเหตุมีผลได้เนี่ย มันจะเกิดสภาพจิตที่ยอมรับนับถือสถานภาพ ของกันและกัน ยอมรับสิทธิในชีวิตของกันและกันแล้วก็ไม่ล่วงละเมิดกัน ยอมรับสิทธิในทรัพย์สินของกันและกันแล้วไม่ล่วงละเมิดกันคือหมายความว่าในตัวชีวิตน่ะเราไม่เราไม่เกลียดไม่โกรธไม่อาฆาตพยาบาท ในตัวทรัพย์ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยก็ได้ไม่มีชีวิตด้วยก็ได้เนี่ยเราไม่โลภอยากได้คือถ้าไม่ใช่ของเรา มันมีความชัดเจนเลยนะฮะ ว่าสามารถสร้างสังคมที่เป็นสันติได้ เป็นสันติระดับศีลธรรมจรรยาไม่ใช่สันติระดับนิพพาน แต่นั่นก็คือการดับกิเลสได้ชั่วขณะหนึ่ง ในรูปของก็เรียกว่าสันทิติกังนิพพานังนิพพานที่เห็นได้ในขณะนั้นๆเป็นตทังกับนิพพานคือดับได้ด้วยองค์นั้นๆด้วยกรณีนั้นๆ แต่ว่ากำเริบเปลี่ยนแปลงได้ เพียงแต่ว่าก็เป็นบันไดบันไดที่จะก้าวนำตัวเองให้เจริญก้าวหน้าในโอกาสต่อๆไป ถึงเรื่องอดีตอนาคตเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราพิสูจน์ได้ อดีตเนี่ยอนาคตเนี่ยมัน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 มีฐานในการคิด แต่เช่นว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมันมองได้ทั้งสามการ อดีตก็เป็นอย่างนั้นอนาคตก็เป็นอย่างนั้นปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นที่จริงที่เราเห็นเราเห็นปัจจุบัน แต่ว่ามันอดีตมันเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอนาคตเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะมันครอบคลุมสรรพสิ่งเอาไว้ แล้วพอไปถึง กฎของปัจจัยการ เราก็ใช้ปัญญาได้ระดับหนึ่งระดับหนึ่งเราก็เชื่อเอา นะเช่นพูดถึงระดับของสังสารวัฏระดับว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารอะไรเนี่ย แล้วก็เป็นอดีตเหตุเป็นปัจจุบันผลเป็นปัจจุบันเหตุเป็นอนาคตผลซึ่งจะกล่าวในโอกาสต่อไปเนี่ย ไอ้ตรงนี้เราต้องเชื่อ มันเราอย่างไม่ถึงเนี่ยมันมันมันยากมากสลับซับซ้อนมาก อาตมาตอนศึกษา ปฏิจจสมุปบาทต้องการทำความเข้าใจนะฮะไม่ใช่ว่าต้องการจะบรรลุรู้แจ้งอะไรก็ต้องการทำความเข้าใจให้อธิบายได้เนี่ย ใช้เวลานานนะ เราต้องถกเถียงต้องอภิปรายกับครูบาอาจารย์เจอต้องนั่ง ชี้แจงประเด็นประเด็นกันไปแล้วศึกษาค้นคว้าเยอะ กว่าจะพออธิบายได้ เคยคุยกับหลวงปู่ญาณโรดมสนกิจการโร ท่านมรณภาพไปนานแล้ว ก็บอกว่าหลวงปู่ช่วยอธิบายฟังหน่อยไม่เข้าใจจับประเด็นไม่ได้ หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านเองไม่กล้าอธิบาย แล้วท่านก็ไม่กล้าขีดเขียนไม่กล้าเทศไม่กล้าขีดเขียนไม่กล้าอธิบาย เพราะท่านเองก็ไม่มั่นใจไม่มั่นใจในเชิงปริยัตินะฮะในเชิงปฏิบัติเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกฎตรงนี้ก็คือกฎของเหตุผล แล้วว่ากันตามความเป็นจริงปฏิจจสมุปบาทก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็คือปฏิจจสมุปบาท เพียงแต่ว่าปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นอริยสัจใหญ่คือมันขยายออกไปเลยพิสดาร แต่ถ้าเราจับดูนะฮะเราจับดูเราจะเห็นว่า มันก็มีทุกข์มีสมุทัยมีนิโรธแล้วก็มีมรรค แต่พอดีเนี่ยที่ที่ทรงพิจารณาตอนแรกที่เรียกอนุโลมเนี่ย พิจารณาสายเกิดสายเกิดมันก็เป็นทุกข์กับเป็นสมุทัย นะถ้าถ้าเราแยกให้ดูก็จะเห็นว่าอวิชชานั้นก็เป็นสมุทัย อวิชชาสังขาร ตัณหาอุปาทานนะ ที่จริงสังขารนะเป็นผลของสมุทัย เพราะในตัวกิเลสจริงๆก็คืออวิชชาตัณหาอุปาทาน แล้วกรรมภพ พวกนี้เป็นผลของกิเลส ก็เป็นตัวเหตุ นอกนั้นก็เป็นผล นามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาไม่ใช่ ถึงเวทนา แล้วก็ต่อไปก็เป็นชาติชรามรณะโสกะอะไรอะไรเนี่ยมันก็เป็นผล เราแสดงว่าเป็น เป็นทุกขสัจนะฮะเป็นพวกทุกขสัจ เป็นสภาวธรรมที่เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย ปริยายของธรรมะที่ ทรงแสดงในช่วงตรงนี้จะ มีนัยยะที่ลึกซึ้ง แล้วก็น่าทำความเข้าใจน่าศึกษาคือถ้าหากว่าเรา เอาแต่เรียกเรียกว่าเข้าใจได้นะ มาจนถึงกับบรรลุได้เนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจธรรมะในเราอื่นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เราจะศึกษาข้างหน้าเนี่ย แต่จะหาความหารายละเอียดในตรงนี้ให้ได้ วันใต้ร่มพระโพธิญาณเนี่ยมันจะมีนัยยะที่ ที่น่าศึกษา เพราะว่าแต่ละข้อแต่ละประเด็นเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงอะไร ว่า ในประเด็นของอุทานเนี่ยเราสังเกตว่าเมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะมารู้ธรรมพร้อมทั้งเหตุ นะธรรมในที่นี้ก็คือทุกข์นะฮะ รู้ทุกข์พร้อมทั้งเหตุก็คือสมุทัยเฉพาะช่วงตรงนี้นะฮะเฉพาะช่วงส่วนนี้เพราะว่า ยังกลายเป็นการพิจารณาสายเกิด คือสายสมุทัยกับสายทุกขสัจ ที่จะมีนัยยะวิจิตรพิสดารในโอกาสต่อไปเลย มันก็กลับเป็นการยืนยันเป็นการพิสูจน์ว่า ถ้าตราบใดที่เรายังมีความสงสัยอยู่เนี่ย มันเลิกพูดเรื่องอื่น เลิกพูดเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องอะไรต่อหมดเพราะว่า อย่าลืมถึงสังโยชน์ข้อแรก มันเป็นสักกายทิฏฐิ คือความเป็นตัวเป็นตนหรือว่าถือตัวถือตนตนเป็นรูปรูปเป็นตนตนมีในรูปรูปมีในตนพูดง่ายๆว่าเป็นสักกายะยี่สิบ ในขันธ์ทั้งห้านะฮะ เพราะถ้ายังมีตัวตนอยู่เนี่ยมันเลิกพูดเรื่องนิพพานเลย พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงไว้ว่าเป็นอัฏฐานะ คือเป็นไปไม่ได้ที่ทิฏฐิสัมปันนบุคคลคือบุคคลที่มีความสมบูรณ์โดยทิฏฐิคือความเห็นเนี่ย จะมีความเห็นว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาธรรมทั้งปวงเป็นอัตตานะฮะ เพราะถ้าถึงจุดที่จะเข้าประตูพระนิพพานแล้วต้องเห็นว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา แล้วไม่ใช่เห็นเฉยๆมันต้องไปลดตัณหามานะทิฏฐิออกไปโดยเฉพาะทิฏฐิเนี่ยมันจะลดไปเยอะ เราจะเห็นว่าท่านจึงเป็นทิฏฐิสัมปันนบุคคล มานะนั้นแน่นอนเป็นกิเลสที่ละเอียดนะฮะต้องระดับพระอรหันต์จึงจะละได้หมด ระดับ ตัณหาก็ ระดับพระอนาคามีจึงละได้ แต่ว่าระดับพระโสดาบันเนี่ยมันต้องทำลายตัวสักกายทิฏฐิตรงนี้ออกไป จึงจะชื่อว่าเข้าสู่กระแสของพระนิพพาน เวลานี้เราพูดกันเยอะแต่เราไม่ได้นึกว่าตรงนี้เป็นหลักการสำคัญว่า ถ้าเธอยังมีอัตตาตัวตนอยู่เนี่ยเธอยังไม่ไปไหนหรอก แม้แต่โสดาบันเธอก็ยังไม่ได้ไป ไม่ต้องพูดถึงว่านิพพานเบื้องสูงขึ้นไป พวกนี้จะยันกันนะหมายความว่าถ้าสิ่งหนึ่งมีสิ่งหนึ่งต้องไม่มีและมีด้วยกันไม่ได้นะ ระหว่างศรัทธากับความไม่เชื่อนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้ เมื่อมีศรัทธาก็ต้องขจัดความไม่เชื่อถ้ายังมีความไม่เชื่อก็แสดงว่าไม่มีศรัทธามันก็ตอนนั้น ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี